วัดบางกุ้ง ได้รับข้อมูลมาว่าเป็นในเรื่องของความศรัทธา คนเขาก็มาขอตัวเลขกันดังนั้น เราก็เลยรอช้าไม่ได้พี่ เราจะทำภารกิจโดยการเสี่ยงเซียมซีเนาะ มา เราได้เลขมาแล้ว6หลัก รับรองวันนี้ มาแน่ เฮ้ย ตลาดน้ำอัม ไปค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ ไม่ได้ เซลฟี่ตัวเองขอบคุณค่ะเดินเลยค่ะ
คนนี้เราเจอที่วัดนี่หว่า
ใช่ไหม
เออเราจำได้เพราะว่าเขาสักตัว
ฟ้าดินยักเราเท่าไรไหม
เขามากับเมีย
อ้าวโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะกับ ช่อง
CHILL DAY with Friends
CHILL DAY with Friends ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ย่านตลาดพลูเนาะเราจะไปกันที่วัดบางกุ้ง
ใช่วัดบางกุ้ง
วัดบางกุ้งตอนนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกาแล้วนะคะเรามาดูกันว่าเราจะถึงวัดประมาณกี่โมงเนาะก็เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยว
เรื่องการ
เอ้ยเรายังไม่บอกดิยังไม่บอกเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่วัดนะคะ
เหรอยังไม่บอก
ไป
เข้าสู่เส้นพระรามสองแล้วนะคะ
พระราม 2 แล้วนะ ก็จะเป็นการสร้างที่ มีขื่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดบางกุ้งบ้านค่ายตำบลบางกุ้งสมุทรสงครามเส้นทาง สู่ความร่ำรวย สู่วัดบางกุ้ง เรามาถึงกันแล้วนะคะที่วัดบางกุ้งจังหวัด
สมุทร
สมุทรสงคราม ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นพอดีเราได้รับข้อมูลมาว่าเป็นในเรื่องของความศรัทธาคนเขาก็มาขอตัวเลขกันดังนั้นเราก็เลยรอช้าไม่ได้พี่เราจะทำภารกิจโดยการที่เราจะเสี่ยงเซียมซีเนาะทุกคนแล้วก็เรามาดูกันว่าเลขสุดท้ายเนี่ยที่เราจะเลือกเป็นเลขอะไรจะไปเสี่ยงดวงกันไปเลยจ้ะ
อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน
ไป ตั้งใจค่ะ
อันนี้เหลือไว้อันนึงนะ ไปติดข้างใน
ก็ได้ค่ะ ทองเขามีกี่อัน
มี3
ข้ามขั้นตอนไปนิดค่ะ เดี๋ยววนไป
ไม่ได้วางดอกไม้ใช่ไหม
นี่นี่นี่ดูนี่
อะไร ตัวเลขเหรอ
ดวงใครดวงมันนะ มา
เดี๋ยวเราจะติดข้างนอก2 แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ข้างในอีก 1
อ๋อโอเค ก็อันนี้ติดพระประจำวันเกิด อีฉันเกิดวันจันทร์
ปังห้ามญาติ
เหมาะนะ
ห้ามญาติหรือห้ามตัวเอง
โอ้ยแรงอยู่นะ
<laughs> เมื่อกี้เราติดท้อง เราจะได้มีท้องอิ่มเหรอ
ทองคำปลิว ถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดเลย
อ๋อเขาให้ถ่ายตรงข้างหน้านี้
ได้ก็อันนี้นะคะจะเป็นจุด ถ่ายรูป จะเป็น เราออกมาจาก
เขาบอกว่า
โบสถ์เขามีกฎว่าห้ามถ่ายรูปเนาะเราก็เลยเข้าไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันมาเราได้เลขมาแล้ว6หลัก รับรองวันนี้ มาแน่ พื้นที่วัดเขาใหญ่มากเลยเพื่อนๆอันนี้จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอ้ยแต่จริงๆโหวัดแบบพื้นที่ใหญ่โต
สวยว่ะ
พี่แต่
เหมือนเลขที่เราซื้อเลยอ่ะ
เลขอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ถามจริง
ขนลุก
เราไม่บอกเลขนะแต่เรารู้เลยว่าขนลุกเพราะว่า มันเป็นเลขที่หยิบตรงกัน มีเลขที่ตรงใช่ตรงกันเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน นี่เราเจอจุดที่ให้อาหารม้าหรือแพะป่ะไปดูกัน
ให้กรรมนะ
พี่อย่าไปใกล้มันมากนะ
เธออย่าดึงสิ
แรงเขาเยอะนะพี่โอ้ยอุ้ยฟันดีจังอะ พี่แน่มือเดี๋ยวมันงับมือพี่โอ้
แน่นอนมันดีดเธอนะมันดีดด้วยไฟ
พี่แน่ เฮ้ย
โอ้ยนะเราจะให้ตัวเล็กๆ
เอาจริงไม่ถึงปากน้องเลยพี่ปล่อยมือก่อน
ตัวเล็กนู่นอ่ะ
เอาอีก อุ้งมือพี่อะ เป็นห่วงนะเนี่ย ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ เราไม่กล้าถ่ายให้เราถ่ายละไปเดินทางกันต่อค่ะ วิดเฟรนของเราจะเดินทางไปที่ตลาดน้ำอัมพวานะคะเราไป
เราปวดเด็
ใช่
ดูกันว่าตลาดน้ำยัง
มีอะไร กินในตอนเย็นบ้าง หรือตอนเย็นบรรยากาศเป็นยังไง
หรือ ทางดูทางการหน่อยดิ
หรือ ทางการต้องมีคำเชื่อมคำสร้อย
มาดูวิชาการอ่ะ
หรือ
ใครเคยมาตลาดอัมพวาบ้างตลาดน้ำ
ก็เคยนะ
เรา
พี่จริงเหรอนานหรือยัง
นานแล้ว
นานแล้ว
นานจนจำ
กี่ปี
ก่อนโควิดอ่ะ
ไม่ได้อ่ะอ้าวแล้วสมพรไม่เคยมาเหรอ
ก่อนโควิด
ไม่เคยนะพี่
เคยมาพัก
ใช่มากับพี่นา
แล้วก็
ใช่
เป็นนั่งเรือดูหิ่งห้อยด้วย
โฮมสเตย์เหรอพี่
มึงรู้ได้ไงมึงมาด้วยเหรอ
ใช่เคยพักโฮมสเตย์ค้าง
ค้างคืนเหรอ
จำได้ว่าเคยมากับพี่นาด้วยนะ
คืนเป็นบ้านเรือนไทย ก็จะขายของ
แต่ตอนนี้ก็ชักหิวหิวเหมือนกันนะไหมหิวกันหรือยังยังพี่แนอาจจะไม่หิวเพราะว่าพี่แนงดแป้งไง อาจจะแบบว่าไม่ค่อยหิวแล้วอะกระเพาะแบบหุบอะกระเพาะหุบตัว
พอเล็กแล้ว
เจอกันอีกทีที่อัมพวาจ้า
แล้วก็กินน้อยลง
ใช่
กินให้น้อยลงกว่านี้
วัน ในทุกที่ที่เธอไป
ในทุกที่ที่เธอไป เจอกันจ้าอ๋อเข้าอำเภอดำเนินสะดวก
แต่มันก็ มาแล้วก็นี่เหรอ
ถูกค่ะเนี่ยแล้วก็ไป
ตรงไปดิ
ตรงไปเลย ปรับศูนย์กลางก่อนเหรอเนี่ยโอเคค่ะ เนี่ยเอาเดี๋ยว
จะไปไง
ยังไม่ถึง
ไปอีก
ยังไม่ถึงไปอีก
ไปเส้นไหนเส้นนี้ถูกไหม
อ๋อนี่ไงฉีกตลาดน้ำมาวา
มันเบี่ยงซ้ายนะพี่ อ๋ออยากจะมี10 มือเหลือเกิน
ไม่ว่าถือให้อันเนี้ยมาถึงแล้ว
ถูกพี่ อันเราเข้าสู่เรามุ่งสู่ตลาดน้ำอัมพวาแล้ว เอ้ยบรรยากาศยามเย็นเขาดีจัง
เลี้ยวตามที่มอไซค์มันบอกไม่ใช่เลี้ยว
เลี้ยวโลดโอเคค่ะ
อันนี้เราก็ถึงตลาดอัมพวากันแล้ว
นี่นักรีวิว
เมื่อก่อนมันจะมีแบบร้านข้าวตรงนั้นหรอ
มีนะเมื่อกี้ที่มองลงมามันจะเป็นแบบเหมือนสะพานน่ะ น้ำตาลมะพร้าวอุ้ยน่ากินว่ะพี่
ญาติกินเมี่ยงไหม
กิน กิน
จะได้ซื้อสองไม้
กิน เมี่ยงคำคือแบบกินเคี้ยวได้เลยขอชิมอันหนึ่งได้ไหม
สองนี่ไงหก
ขออันเดียว
ความ30 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าพี่กัน ให้กินก่อน
เดี๋ยวกัน เมี่ยงคำใช่ป่ะโอเคเมี่ยงคำทุกคน กินอันเดียว มันเหมือนอ๋อที่เราเคยห่อ
ขอดม
ที่เราห่อตอนเด็กๆอ่ะ อืม อืมอร่อยอร่อย อร่อย เคยกินตอนเด็กๆใช่ไหม มันจะเป็นแบบ หวาน มีมะพร้าว อร่อยอ่ะลองเดี๋ยวแต่มันไม่ขมลอง หวานหวาน เนี่ยหมู หมู อุ้ยพี่ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นเรือ อ๋อเนี่ยเหรอที่เขาถามแล้วว่าดูหิ่งห้อยไหมเงี้ยเหรอนั่งเรือเมียวเมียวเมียวเนี่ยร้านมันก็จะเป็นแบบแนวโบราณนะชอบอ่ะ มันดูคึกคักดีอ่ะ ไม่ใช่เดินเดินอยู่พรวดไปนะเว้ยดูทางให้ด้วยนะ ตำถาดตำถาด มีทุกที่จริงๆตำถาดเฮ้ยเราละลานตานะเว้ย
เธอไม่เคยมานานนะ
โอ้
เป็นว่าเธอไม่เคยมานานหรือเปล่า
ว้าวว้าว
จะสุดละ
เฮ้ยพี่
ฮะ
มันว้าว Amazing เออจริงพี่ครั้งแรกในเออ ว่าหาไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยพี่ ดีอีกอะ วนไปตอนแรกก็ดี อันนี้กลับมาก็ดีอีกแล้ว พี่ดู
พี่หนูขอหน่อยได้ไหมหนูอยากออกกล้อง
เอาสิเอาสิเอาสิ
ก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะบ๊ายบาย
ค่ะ แค่นี้เหรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เตี๋ยวกะลานะคะเขาบอกมา ท่าเรืออัมพวานะคะค่ะอันนี้บอกนะ นะ ชอบอ่ะโคตรชอบเลยแบบเนี้ยชิลเลยอ่ะ อันนี้เรือดูหิ่งห้อยใช่ป่ะพี่ อ๋อฝั่งนู้นใช่ อ๋อพี่แวว พี่แววดูทางเด้อเดินเดินตกน้ำช่วยไม่ทันนะพี่
อร่อยทุกอย่างนางบอกว่านางชี้ทุกอย่างก็อร่อยหมดเลย
อืม ตลาดน้ำอัมพวา ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาอาหารกินกันหิวแล้ว ไป อ๋อขนม
มันนิ่ม
ปลาขนมใบไม้อุ้ยเคยกินตอนเด็กๆอันนี้ขนมโก
มีอย่างไม่มีอย่างแข็งๆเหรอคะ
แข็งแข็งมันแข็งแข็งนี่มันไว้หลายวันแล้วนะแข็งแข็งอ่ะ
กรอบๆอ้าวเหรอ
ถ้าแป้งก็อบสุดอ่ะมัน
ไม่มี 2 บาทเหรออ๋อนี่ไง2 บาทนี่พี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร ครับ
ตอนแรกน้องว่ามันแข็งไว้
เอ้ยอันนี้ขนมใบไม้สมพรเคยกินตอนเด็กอ่ะ
ไม่เคยกินหรอฝนตอนเด็ก
signature
ไม่เคยกินนะกูอยู่ในวัง
วังบูรพาเหรอ
ใช่
อยู่ในสับปลาเหรอ
วังหิน
<laughs> ลาดพร้าววังหินเหรอ
ใช่
เราไปทางไหนต่อดี
ที่เราขับรถเข้าไปเมื่อกี้
โอเค
มันมียำไข่แมงดาด้วยนะ
พี่แวว ไม่แกะเหรออะไร
จะกินเลยเหรอเดี๋ยวกิน แฟนเก็บไปกินที่บ้าน
โอ้ชิมมานะแกะเลย นี่ขนมใบไม้ แข็งปะ
ไม่แข็ง
มันเหมือนขนมอะไรวะพี่นึกไม่ออกมันก็คือแป้งอะ เพราะพี่แนนไม่กินแป้ง
ที่เราเข้ามาเมื่อกี้ทางเนี้ย
ใช่
เราควรจะกลับไปหาอะไรกินไหม
ก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยว
เพราะกินตามนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยหาอะไรกินตามทางไง โอเคปะ นี่ทุกคนสรุปมาอัมพวา กินข้าว ข้าวแกง
มาอัมพวา
เอาเลยพี่แต่ก็เพื่อ ไปกินอาหารในถนนคนเดินต่อนะพี่เนาะ คนเยอะอ่ะคนเยอะเลยแต่ก็ ดีแหละคือคักดี
ลูกชิ้น แล้วก็ข้าวโพดค่ะ โคน พอแล้วค่ะเอาสองก้อน
เดี๋ยวเขากลัวอ้วน
โอ้ย
ของหนูเอาโคนกับลุง
ใช่
เราอยากกินเครื่องอ่ะ
เอานี่ลูกชิดอ่ะ
อร่อยนะ ให้กิน
หยุดนะจุดชนใจสาว อืม
คืออะไร คือเหมือนไอติมที่พี่พิสารในนี่อ่ะ
อร่อยอร่อย ไปเลี้ยงอ่ะ
รถมารถมา
กินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้กินไอติม เฮ้ยอร่อยพี่
ไม่ลืมอัมพวา
ฮะ
ไม่ลืมอัมพวาปะ
เฮ้ยไอติมอัมพวาเออไอติมอุ้ยขอโทษไอติมอัมพวา
ชื่อร้านว่าบางแคอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออ
เอาอะไรอีกไหม
เอา
ไม่มีข้าวเหนียวบ้างเหรอ
นี่ดู อร่อยอร่อยเลยอ่ะ
เอากินอะไรบ้าง
เหมือนกันมั้ง พี่อมไปแล้วอ่ะ เราเดินตรงไปที่เดิมใช่ไหม ไม้พอ
อะ
สิบอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนั้นหอยปะ
อันนี้ปลาหมึก นี่หอยหลอด
หมึกแห้งเออหอยหลอด
อันนี้หอยหลอดเอา
ไม่เอาหอยหวานอะหอยกระสือ ขอบคุณค่ะ อืมไข่ปลาหมึก มะนาวปลอมอยู่แต่ก็ <laughs> ได้เลย อร่อยดีนะ พี่ ถ้ามาเดินกับว่ากับแฟนอะชิลไหมพี่ว่าเราชิลไหม
ชิลชิล ใช่เดินไปเรื่อยๆได้เลย
อ่ะ
ได้
ได้อะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อันนี้ถามก่อนกินด้วยกันหรือเอากลับบ้าน
กินด้วยกันก็กิน
อืมเมื่อกี้ก็พูดอย่างเงี้ย
สมพร อีกชิ้นนึง
อือหือ โห เนี่ย เมื่อกี้หอยอะไรอ่ะหอยกระสือเหรอ
ไม่รู้หอยอะไรไม่รู้จัก
อะไรคือหอยกระสือ
อืม
เราจะกินข้าวโพดย่างเนย
เอาเดี๋ยวอยู่ไหนอะ
แล้วไม่เหรอ
เนี่ย เอาไหมเดียว ใส่กะทิไหมคะ เอ้าก็
ไม่ใช่นี่ของสมพร
เอาแล้วมีชื่อแล้วขอบคุณค่ะ
มันคือหอยอะไร
นี่ บอกแล้วว่าสมพรไม่ได้ acting ของแท้
หืม
ไง
หอยอะไรวะ
เขาเรียกเขาเขียนว่าหอยกระสืออะ
เหนียวยังไงหนัง
พี่ แล้ว รางวัลเราอะ
รางวัลเราเออลืม ข้างหน้ามีแผงไหม
ไม่รู้เลยอะ เอาไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลยไม่กินทุกอย่างคุณไป
สวยเลยอะ ลำบากแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ไป เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ ไม่ได้ เซลฟี่ตัวเองขอบคุณค่ะ เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ
เฮ้ยคนนี้เราเคยเราเจอที่วัดนี่หว่า
ได้ไหม
เออ เจอเราจำได้เพราะว่าเขาสั่งตัว
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่เอาเรา
เขามากับเมีย
มองตรงนี้นะคะทุกคนมองนิ้วโป้งของพอนะคะ1 2 3เร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะที่อนุเคราะห์ให้ถ่ายรูปขอบคุณมากค่ะแล้ว thank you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  welcome welcome
เปื้อนหมดแล้วเนี่ย ก็รัวมาเลยเหรอ
ฮะ ฮะเฮ้ยเสื้อเหินพี่
เอายังไง
สงสัยกินไอ้นี่ไปมันหลวมๆพี่ระวังกระไดนะ
เราอิ่มมากๆแล้วแต่เราอยากกินอีก
อะไรอ่ะ <laughs> นี่ไงมีหลายร้านเลย
สีแดงคืออะไรสีแดงทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม พี่แน่การชิมคือชิมให้รู้รสชาติไม่ใช่เอา
กินให้อิ่ม
เออไม่เอาอิ่มดิพี่
ลูก
อ๋อเป็นลูก
ลูก
ถ้าระดับพี่แนต้องเป็นลูกอยู่แล้วจ้ะได้ค่ะ
เอาลูกเดียว
เอา120
นี่ชิมไปสัก80เอา ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ หมดละ1วันตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบห้า นาทีใช้เวลาคุ้มค่านะวันนี้3 โมงเนอะ3 โมงเย็นแล้วก็ปิดทริปที่ สองทุ่มสิบห้า โอเคเฮ้ย
อะไร
ความรวยของเราอะ โอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราอุดหนุนรัฐบาลไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง EP หน้าหาแนวกินง่ายๆสบายๆสไตล์พวกเราอยู่แล้วเนาะใช่ค่ะก็ดูกันซิจ้าว่าเราจะพาเพื่อนๆไปไหนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย